ปาทิตา
ขอเสียงปรบมือให้ Leap Year วันแก้ตายหน่อยเจ
โอ้โหเรื่องราวน่าสนใจมากนะคุณยายนะฮะคอนเซปต์เรื่องเนี่ยคือดูแล้วแบบโอ้โหปังสุดๆนะครับเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรครับ
เกี่ยวข้องกับอะไรจ๊ะ
อืม
พ่อดิวจ๊ะ
ครับก็คือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นผมอาจจะเกิดตอนเที่ยงคืนแล้วปอนก็จะเกิดเที่ยงวันนะครับ
เออ
อ๋อก็เลยชื่อ
ก็
Night กับ Day อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ใช่ แล้วสองคนนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็เหมือนเป็นคำสาปว่าทุกๆ4 ปีที่เป็นวันเกิดเราอ่ะคนรอบตัวที่เรารักอ่ะจะตายคนหนึ่ง ครับ
ครับผมเอาที่
การที่มาเจอกันสองคนก็เพื่อ ลบล้างคำสาปเนี่ยเหรอ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบความบังเอิญที่มาเจอกันครับผมเพราะว่าคือด้วยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยคือมันจะเกิดขึ้น4 ปีครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนกับว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันครับ
ครับ ทีนี้มันก็เหมือนกับมีอาถรรพ์อะไรบางอย่าง
ครับผม
นะฮะทุก4 ปีเนี่ยมีคนตายอ่ะแล้ววันหนึ่งมันกลายเป็นคนที่เราไม่อยากให้ตายขึ้นมานะฮะจะแก้อาถรรพ์นี้
ในขณะที่คนที่อยากให้ตายเช่นสีเขียวสองคนนี้แต่อยู่
ไม่ตายเลยยังไม่ตาย
ปะโถยโถย
เมื่อไหร่จะกุมภา นะแต่ทีนี้คุณยายอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือเขาคนนี้หนูคนนี้เนี่ยช่วงนี้เราเห็นแบบว่าเขาเล่นเบา เราเห็นเขาเล่นซีรีส์เบาสมองมาเยอะ
เนาะ เดี๋ยวปีที่แล้วเราเห็น Cooking Crush แล้วเดี๋ยว อีกเรื่องหนึ่ง
เทรนนีครับ
ใช่ไหมเป็นปีที่น้องกันแบบผ่อนคลายเนาะสบายๆปีนี้ถ้าถือว่าเหมือนกับกลับมา ทวงตำแหน่งทวงบัลลังก์
ในเรื่องของการแสดงใครที่คิดถึงการแสดงที่เข้มข้นของกันอรรถพันธ์นะครับเรื่องนี้รอดูได้เลย
เป็นยังไงเรื่องนี้น้องกันเล่นเป็นอย่างไรคะ
ก็เรื่องนี้นะครับรับบทเป็นโอโซนนะครับก็ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเด็กพิเศษ
ครับ
ที่จะมีความไวต่อแบบทุกอย่างอะไรอย่างนี้แต่ว่าครั้งนี้ที่ได้กลับมาเล่นบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องที่เครียดมากๆเพราะก่อนที่เราจะไปถ่าย trailer เนี่ยกันก็แบบถามแบบ
อืม
ครู acting ที่รู้จักเพราะเราก็ยังแบบไม่รู้บทแบบโดยลึกๆมากๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องถามว่าเด็กพิเศษ พี่ผู้กำกับเนี่ยเขาอยากได้ประมาณไหนอยากอะไรเพราะเรายังไม่รู้อะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายแล้วก็ วันถ่าย trailer เนี่ยก็สนุกมากๆใช่
ครับ น้องป่านบ้างล่ะ ในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
ก็ในเรื่องรับบทเป็น Dream นะคะ ก็ใช้คำว่าเป็นเพื่อนคนพิเศษของไนท์ก็แล้วกัน ก็คือจะมาช่วยไนท์ไขปริศนาด้วย เอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกัน แต่ว่าพอยที่สำคัญที่สุดของ Dream เลยก็คือพยายามพิชิตใจไนท์ในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ
อ่า
จริงๆสามคนนี้นะเขาก็เจอผ่านเดินสวนกันบ่อยนะในตึกเจอตามอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอกล้องมาแบบอยู่ในซีรีส์เรื่องเดียวกันน่ะ
ไม่เคยยังไม่เคยเคยยังฮะ
เฮ้ย
ยังไม่เคยครับผม
โอ
ยังไม่เคยเลย cast นี้คือยังไม่เคยร่วมกันเลยนะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแบบ
้
เจอกันในการถ่าย pilot เนี่ย
ความจริงร่วมงานพี่กันมาแล้วนิดนึงในเรื่อง Home School นะครับแต่ว่า
ครับ
อ่า
ก็เรื่องนี้น่าจะได้ร่วมงานกันเยอะขึ้น แล้วก็กับปอนกับน้องป่านนี่ยังไม่เคยร่วมงานด้วยครับ
พี่ปอนล่ะเป็นไง
ครับเอาจริงๆแล้วก็รู้สึกค่อนข้างท้าทายมากเพราะว่าเรื่องนี้ก็ดราม่าแบบเต็มที่เลยครับผมแล้วก็พี่กันเล่นเป็นน้องชายผมในเรื่องด้วยก็จะยิ่งมีความตื่นเต้นเข้าไปอีก
ประโยคเมื่อกี้งงมากเลยอ่ะ
พี่การเล่นเป็นน้องชาย
พี่การเล่นเป็นน้องชายผม นะ
นะฮะโอเคก็เดี๋ยวต้องครับ
แล้ว เดี๋ยวต้องติดตามกันน้องป่านอะเรื่องนี้หนูต้องมาคู่กับคุณดิวเขาเนี่ยคุณเขาความแพรวๆความเสน่ห์เวลาอยู่กับนะคู่ของเขาเนี่ยมัน เคมีมันทะลุฟ้านะเธอ
เคมีมันดี ยังไงบ้างครับ
เตรียมตัวอย่างไรบ้าง
โอ้จริงๆ เรื่องนี้ค่ะตอนแรกที่ได้รู้ว่าได้เล่นกับพี่ๆทั้ง3คนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆหนูแบบว่าถามย้ำพี่ผู้จัดการหนูหลายรอบมากว่าหนูได้เล่นเรื่องนี้จริงๆเหรอคะ
พี่จ้อจี้หนูหรือเปล่าคะอะไรอย่างนี้เหรอ
นะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสุดท้ายน้องกันฝากหน่อยสำหรับ ซีรีส์เรื่องนี้
พี่เบียร์
ครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็น trailer ไปแล้วนะครับรับรองแล้วว่าเรื่องนี้นะครับตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามมากก็ฝากเรื่อง Leap Day ด้วยนะครับ
นะคะ
โอเคนะฮะขอเสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงนะฮะจาก Leap Day วันแก้ตาย